มื้อนี้โคตรเมื่อยเลยมื้อนี้นะข้อยหินก็คือหินเลือนว่าหินสุเรสุเกมหาสุกามเฮคุมเลคุมลาจีเด้อมื้อนี้ข้อยให้นาคนเดียวได้คนเดียวข้อยนะได้ร้อยแปดสิบไร่คิดเอาทั้งไร่ทั้งเคียกยกคาดยกไข่ผู้เดียวเลยเบิ่งสภาพเห็นบ่เห็นบ่โอ้ไปเรียน สี่ห้า ปีคือสุดท้ายก็มาเฮ็ดนาคือเก่าเบิ่งสภาพนี้เนาะผู้สาวสิได้สิมามักเฮามันก็เบิ่งนี้ว่ะเฮ้เอานี่ ร้อยแปดสิบไร่ผู้เดียวคิดเอาให้เฮ็ดได้เอาให้เฮ็ดได้ส่ำข้อยบ่เอ้ข้อยบ่ได้นั่นเลยเฮ้เฮียเมื่อยหลายเนาะ เอฟ ซี บ่มาซอยจักคนเลยปานนั้นว่า เอฟ ซี ผู้ใดก็ได้ยามเฮ็ดเวียกบ่มีผู้ใดมาซอยเเอาวิววิวเอาวิวข้างหลังดูเออ